กำลังมันแลกกันแล้วไง
มาแล้วผมยังปูที่นอนผมยังไม่เสร็จเลย
Build 'em up,
อืม
break 'em down.
แต่ปูที่นอนแม่แล้วไง
I foresee great things for you. Let's do this.
Attack commences in 30 seconds.
Join me.
ถ้าเป็นโกคนอื่นลูกนี้จะไม่เข้า ถ้าเป็นพวกโกแบบมืออาชีพจริงๆอะลูกนี้จะไม่เข้า
It is time to act.
แสดงว่านี่โกมือสมัครเล่น
อืม
5, 4, 3,
ผู้รักษานายทวารเลยนะเว้ย
อาร์เจนตินาคน
Attack.
อาร์เจนตินากองหลังมันบิ๊กซี ไอ้กองหลังมัน เออนั่นแหละบิ๊กซีถูกแล้ว
Stay out of my way. Such potential. Turret being destroyed.
โอ้ยเฮียดูดเพื่ออะไรเยอะแยะวะ
ใครยิงหลังวะใช่ไหม
วัดเตียนใครวะ
มาเตียนฝรั่ง
เออฆ่าแม่ง เตียนฝรั่งหมายถึงเฮียอะไรวะ
ว่ามึงถามมาเตียนใครมาเตียนเราไง
ฝรั่งทีมเราเลยปะ
อ๋อเออว่ะมันเล่นสองคนเลยมันเปลี่ยนเป็นในนี่ละ
ของมันก็มี
เปลี่ยนเป็นฟาร่ายานรกแล้วนะ
I can use this. You have my
ป้อมเราวางตรงไหนวะ ดันไปดันไป
หนูอ้วนเขาจำเป็นต้องอยู่อยู่ไหมน่ะ
จำเป็นอยู่แล้ว
อืมรักมันรักเออ อืม
แน่นอน
อืม
Just look at you, dear. Why have we stopped?
งงงมันงงเอ๊ะใครยิงกูวะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย หมาแท้ๆทืบแม่งนี่ไอ้เหี้ยอ้าว
มันมีมอยล่าช่วย
แปะมึงคนเดียวไอ้หน้าหี
ทีมกูไปไหนหมด Why the pain stop จะรู้ไหม
เสียงใครพูดฟักวะ
ไม่มี
อ้าวมีเหรอ ในเกมนะ
เออ
ไม่มี
หรือว่าพี่ได้ยินเสียงฝรั่งด่าผ่านไมค์กูว่า
ไม่มี
มาแล้วปุดปี๊ดปุดปี๊ดแล้ว
I wanna be with somebody.
โอ้ยฮันโซไอ้เหี้ย
ไอฮันโซนั้นน่าจะไอเกนจิน่าจะคนไทยกลัวยักษ์
ช่วยด้วย
พอซิมมันไม่ใช่ทีมเราแล้วมันสื่อสารไม่ได้ แม่งไม่กด
4-2 แล้วว่ะ
โอ้ยเกลียดตัวดูดใหม่แม่งที่ผายยิงแตกยาก
I have big plans for you.
กูยักษ์พ่อไงสัตว์
Let's get this done.
โอ้โหคมจริงๆฝรั่ง
Armor over here.
ไอ้เหี้ยถึงจะสื่อสารได้กูว่าแม่งทำเป็นหรือเปล่าเล่นยากที่ผาย
แม่งไม่มีใครจอยแชทด้วยสัตว์ริวจินใส่กูด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงแชทอะไรกูริวจินไอ้เหี้ย
ไหนมาดิไหนเดี๋ยวจินอยู่ไหนไอ้สัตว์ ไหนจินอยู่ไหน
30 วิไอ้เหี้ย
I'm a one-man apocalypse.
อะ เป็นเหี้ยอะไรนักหนาเคนจิ อะ
10 seconds.
มันก็เปลี่ยนกลับไปเป็นน้องอยู่ดิ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวฮีโอ้ย
ฮีเราตั้งนานเพิ่งใช้
เอาฆ่าได้ด้วยหรือ
ข้างหลังเราน่ะ ไอ้นี่กูรับตีนึง
เนี่ยใช้ตั้งนานก็ได้แล้วไอ้เหี้ยฮะ
โง่ไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวด้วยทีมกิวด้วย เอ้า
เวนเดส
จบแล้ว
ตัวกูเข้า teleport ไม่เคยได้เลยวะ
กดปุ่มดิครับ <laughs> ต้องกดปุ่มด้วยมึงตั้งปุ่มอะไรไว้แน็ก
ต้องเปลี่ยนทุกตัวเลยเหรอ
ใช่มันต้องเปลี่ยนทุกตัวพี่พี่บอกไปแล้วไงว่ามันต้องเปลี่ยนทุกตัว
เปลี่ย นอดิเปลี่ยนอ เปลี่ยนก็เปลี่ยนอไปเลยไม่ต้องเปลี่ยน
กูหมั่นไส้เหี้ยเกนจินะเนี่ย
ตอนกูเล่น PTR กูว่าเอ๊ะทำไมกูเข้าไม่ได้วะ
โอ้ยไอ้เหี้ยปาดกูอีกแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิเออเอาดิเอาดิ
เอาไม่ได้อะ <laughs> โดนเป่า
เออ
โดนเป่าสมองนะครับผม
ข้างบนอะไรไอ้บัตเตียนอยู่ข้างบน เออ
ยืนมึงยืนแหลมมากเลย <laughs> บอกให้
โอ้โหไปแล้ว เออกระแทกมัน
ไม่ได้วะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ปาดส้นตีนอะไรนักหนาวะ
เทลงนะเทลงนะ
เหี้ยแม่งมีตัวเบมนอกจากฮันโซแล้วไอ้เหี้ยซิมไม่ไรสัตว์
เทลงนะเทลง
เออเอาแม่งดิเออ
เออ เออกระแทกมันไอ้เหี้ยเนี่ย เออเอาแม่งหมดเมอร์ซี่อยู่นี่เมอร์ซี่ซ้าย
ยิงนี่กูทุบไม่โดน
ข้างหลังฮันโซ
มันหนีไปไหนวะหนีไปหาใครวะ
หนีไปหาฮันโซ
ไอ้ยี่นั่นก็ไม่บอกนะว่า teleport ขึ้นไปข้างบน
เออแล้วแต่อยู่ตรงนี้อ่ะ เอออยู่ตรงนี้อ่ะแล้วแต่มึงอ่ะ
ตัวข้างหลังสองตัว
เกจิข้างหลังมึง
ตายตาย ขออีกทีนึง โอเคโอเค
เมอร์ซี่กับฮันโซกำลังไปเจ้า
มันโซอยู่ข้างหลังแต่ฆ่าไม่ได้ว่ะแป๊บ
โอ้โห
เลือดแม่งเยอะ
โอ้ย
ไอ้น้องไอ้สัตว์มาเนี่ยกูคนเดียวกูแบกทีมมาเนี่ยมา
เอา <laughs>
จ้ะ
แหกเหี้ย
เร็วเร็วมาเร็ว มาฮีปรำแล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยรถผ่านแล้วไอ้สัตว์ ตายแล้ว เออ
บอกเลยเดอะแบกมาแล้วครับผมเดอะแบกมาแล้ว
กูขอทีนึงอะกูหมั่นไส้กูขอทีนึงไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงไม่แปะบัตเตียนวะ
ขอทีนึงเออไอ้สัตว์ หมั่นไส้เหี้ย เออดึงมันมาไอ้สัตว์ เออปั่นปั่นกันไปปั่นเลยแบกทีม ไอ้เหี้ยเมอร์ซี่ฮิว
ซ้ายมือมี ซ้ายมือมีฮันโจปะ
เมอร์ซี่มันฮิวเป็นหีเลย
สามมือมีบาสเตียนี่
ไม่ได้วะนาทีครึ่งแป๊บ เสียชีวิต
กูยักษ์ไม่เปลี่ยนเป็นแม็กซีเลย
ผมลืมปิดไมค์ฝั่งคุณ
มาจับแน็กอ่ะ
ใช่เหรอ
ได้ยินหมดแล้ว
คุณได้ยินหมดเลยอ่ะ
ทุกสิ่ง everything
รู้สึกเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกมันมาขนาดนี้แล้ว
คุณไม่หือไม่อือผมก็เออสมมติว่าผมก็นึกว่าเอ๊ะ
มันติแป๊บ
เอื้อมแล้วเอื้อมแล้ว
ผมแบบ <laughs> มันได้ยินทุกสิ่งที่ผมเล่นไปหมดเลย นี่คุณก็สนุกไปกับผมมาเด็
โอ้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แน็กเข้าเลย มันอยู่กับพี่
อ่ะ เรียลิตี้โอ้ยเรียลิตี้โอ้ย เข้ามาปั่นมันปั่นมัน มาเตียนยิงมึงไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยหนีหลังโลกไม่ทัน
โอ้ยเมกุลิฆ่ามันเมกุลิ
9 วิ
ไอ้เฮียโดนไม่โดนใครเลย
มันไปฮีแล้ว
ฆ่ามัน
เอาเฮ้ยได้ว่ะ
สุดยอด เด้อ
ได้ไงวะ
ไก่กาลาเล่พวกมึงเนี่ยสัตว์กูยักษ์
MVP อะกูแน่นอน
ได้มาออก
<laughs>
นันนัตตี้พ่อมึงใส่สปอนเซอร์หาป้าวะนี่ไงเดอะฮีแบกทีม
แบงดูเยอะ นี่อย่างนี้ก็สปอนเซอร์นะวะ
เอาไม่ใช่ฉากสุดท้ายเหรอวะ
ลาฟิโอนะ
เรียบร้อยฟูยักษ์
เกนจิโดนเรียบร้อย
ทำอะไร
บึ้ม
ทำอะไร
เออทำไมวะ
ทำเกนจิล่วงไง
แค่ทีตัวเดียวนะ
เฮ้ยได้ไง MVP สัตว์เหี้ยโหดโหด
มันไส้ MVP แต่แพ้ก็เท่านั้น
ให้เข้าไปกูให้ไอ้เหี้ย
แต่วันนั้น